เอฟเฟกต์ skin ลาวิล
圣诞礼物快递，迅速又安全。嘿，嘿，嘿，哈，嘎，呜，还好礼物没事。
เรียกได้ว่าหล่อเท่กันเลยทีเดียวนะคะ ก็เปิดตัวมาอย่างอลังการสำหรับธีมคริสต์มาสของราวิลบอกก่อนเลยนะคะว่าก็หล่อเท่กันเลยทีเดียว โมเดลมันก็ไม่ได้ไก่กานะ ก็สมกับไอ้นี่อยู่หรอกอาจจะราคาสูงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเด้ออ่ะเดี๋ยวหญิงเองจะพาทุกคนไปดูเอฟเฟกต์ค่ะแอนิเมชันหลังเลือกตัวก็จะประมาณนี้ การโจมตีปกติก็จะเป็นการรัวกระสุนแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งกระสุนจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเหลืองประมาณนั้น ในส่วน skill ที่1ถ้าใครสังเกตดีๆมี3สีนะคะ สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีเขียวเนี่ยสังเกตดีๆนะทุกคน ที่แรกก็นึกว่า skin นี้จะงั้นๆนะคะ พอมาสังเกตดีๆ skin นะคะ รู้สึกว่ามันจะสวยมากนี่ไงทุกคนดูดิ สีมันจะเหมือนแบบสลับกันประมาณนั้นเลยค่ะ กันออก สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินประมาณนั้นเนี่ยสลับกันอยู่ประมาณนี้เลย และจะมีสัญลักษณ์บนหัวศัตรูประมาณนี้นะคะ ที่โดนยิง แล้วก็ในส่วนของ skill 2เมื่อเรากดนะคะ นี้เป็นไงน่าจะเป็นรูปกระต่ายปะถ้าหญิง จำไม่ผิดหรือว่ารูปอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะเนี่ยก็จะเป็นเกราะสร้างขึ้นมาประมาณนี้เลย มาดูในส่วนของ ulti กันนะคะ นี่เป็นไง ulti เมื่อโดนใกล้ๆบอกเลยว่ายังสวยแล้วถ้าปล่อยไกลๆไปเนี่ยจะเป็นการแบบส่งของขวัญแบบคล้ายๆกวางเรนเดียร์ไปป้ะเนี่ยอ๋อมันจะเป็นรถทุกคนเนี่ย มันจะเป็นรถของขวัญไปค่ะทุกคนสังเกตนะเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นรถของขวัญไปไม่มีกวางเรนเดียร์นะคะ เมื่อโดนศัตรูก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยทุกคนสังเกตนี้ส่งรถของขวัญไปแล้วตูมเอาดีๆ skin นี้ฉันคิดว่าน่าจะแพงอยู่หรอกแกมาดูท่า warp สิเนี่ยท่า warp ก็อย่างเท่นะแม่ดูดีนี่มีการทุบเครื่องเล่นด้วยนะฉันละชอบเนาะแล้วทุกคนชอบ skin นี้กันบ้างหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ
圣诞快递
Aced.
哎，
First blood.
想的倒是挺美，不时的笑容都会让我前一个礼物专送。圣诞快递，
Aced.
会保护好车上的每一件礼物。礼物专送。
Aced.
快递。
Ultimate. Executed.